อีกแล้วอีกแล้ว มือไปโดนอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ป้าโมนาก็ดื่มน้ำไปแล้วนะคะ พอพูดมากๆแล้วคอแห้งนะคะ จะไอนะคะ ป้าโมนาก็อยู่ในช่วงเวลาที่รอเข้าที่ออกกำลังกายนะคะเนาะมีเรื่องสอบถามค่ะนะคะ จากยังไงป้าโมนาก็ขอขอบคุณกลุ่มนะคะ กลุ่มคนไทย กลุ่มสมาคมลูกครึ่งไทยในเดนมาร์กนะคะเนาะก็มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรที่เขาเขียนมาป้าโมนาก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ฟังเป็นเขาเรียกว่าวิทยาทานหรือเป็นความรู้บางคนก็รู้บ้าง บางคนก็ไม่รู้นะคะ บางคนก็บางทีอย่างเราป้าโมนาบางทีก็ขี้เกียจอ่านเหมือนกัน เห็นหัวข้อบางทีก็ขี้เกียจอ่านรายละเอียดหรืออ่านคำตอบ แต่เห็นหัวข้อว่าเป็นยังไง เราก็คอยวันนี้ป้าโมนาก็เลยมีโอกาสช่วงนั่งรอเวลานะคะ ป้าโมนาก็จะเล่าให้ฟังนะคะ อ่านให้ฟังเนาะสอบถามค่ะว่ามีใครใช้บัตรเครดิตการ์ดของธนาคารเดนมาร์กบ้างคะ ค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตการ์ด บัตรเครดิตเท่าไหร่กันบ้างคะ แล้วมีเงื่อนไขอะไรบ้างอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือการใช้บัตรนะคะ การใช้บัตรเครดิตของเดนมาร์กนะ ป้าโมนาก็ไม่เคยรู้หรอก ป้าโมนาอ่านก็รู้ๆพร้อมๆกัน แล้วก็รู้ๆพร้อม ๆ กับทุกคน แล้วป้าโมนาก็จะมาเล่า บางคนเขาเคยใช้เงี้ยว่ามันดีหรือไม่ดียังไง ป้าโมนาก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะบางทีใช้บัตรเครดิตซื้อของไม่ได้ค่ะ จะเข้าไปถามแบงก์ก็ภาษาไม่เก่งค่ะ กลัวฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้ดีมากเลยนะ ป้าโมนาก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ก็มีพี่คนที่หนึ่งค่ะ เข้ามาตอบเลยนะคะ ของเราใช้ของธนาคารนี้ค่ะ สปาแคสนะคะ วงเงิน50,000ปีละ900ค่ะ วงเงิน50,000ปีละ900ค่ะ รวมประกันการเดินทางว่าคุ้มนะ เพราะประกันการเดินทางเราจ่าย เดือนละ125 โครนนะคะ อันนี้พูดเป็นเงินโครนนะคะ พี่เจ้าของโพสต์เขาก็มาบอกว่า แบงค์เดียวกันเลยค่ะ และเราก็มีประกันเดินทางเหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ แสดงว่าธนาคารนี้นะคะสปาแคสกับ เอ็นค่ะนะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าการทำงานร่วมกันนะคะ การทำงานร่วมกันเนาะ คุ้มครองเท่าของไหมคะ จะทำบัตรเครดิตแล้วยกเลิกประกัน <laughs> นะคะ พี่คนที่เขาจะมาตอบเขาก็มาบอกว่า เข้าไปดูในเว็บเลยค่ะ ธนาคารเลยค่ะ แล้วเทียบเอาว่าเราจะประหยัดกว่าไหม มันมีสองอย่างก็คือบัตร มีประกัน เราซื้อประกันกับประกัน เรามีบัตรธนาคารกับผูกประกัน มันมีสองอย่างเนาะอันที่พี่เขาพูดมานี่นะ แต่สำหรับส่วนตัวของป้าโมนาเองเนี่ย ป้าโมนาคือมีประกันมีธนาคารต่างหาก มีบริษัทประกันต่างหากก็คือ คนละอย่างกันเลยของป้าโมนานะคะ แต่ละธนาคารค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตรายปีไม่เท่ากันค่ะ เงื่อนไขก็ต่างกันค่ะ เข้าไปศึกษาดูในเว็บของธนาคารที่เราใช้ค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ยังไงก็เข้าไปดูในเว็บเนาะ ที่บ้านใช้มาสเตอร์ ที่บ้านมีพี่คนที่สามนะคะ มีพี่คนบุคคลที่สามนะคะ ที่บ้านใช้มาสเตอร์การ์ดค่ะ วงเงินเดือนละ100,000 100,000 100,000 100,000เดนมาร์กนะคะ ก็ประมาณ500,000 บาทไทยนะคะ คนนี้เนาะไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ และก็ฟรีค่าประกันเดินทางค่ะทำไว้ตั้งแต่ซื้อบ้านเมื่อ 10 ปีที่แล้วค่ะ ตอนนั้นโปรโมชั่นค่ะของธนาคารโนเดียค่ะเนาะแต่ละธนาคารแตกต่างกันไป เราไปดูในธนาคารของเรานะคะเนาะก็คือบางธนาคารจะมีวงเงินให้ แล้วก็อันนี้ของคนนี้นะคะ คนนี้เขามาตอบอีก อันนี้ใช้ของ Sparkasse ค่ะ เหมือนคนแรกที่เขาเขียน วงเงิน50,000มีวีซ่าคอร์ด วงกดเงินต่างประเทศเสีย2%เห็นไหมมันมีค่าเสีย ถ้าเราไปกดเงินที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยมันมีค่าเสียแต่ละครั้งอยู่แล้ว ของป้าโมนาก็ลุงเคยกดก็มีเสียนะคะ เสียอยู่แล้วเนาะ แต่ไม่เคยรูดเครดิตนะคะ ปกติใช้เงินในบัญชีเงินฝากตามปกติ ไปขอแบงค์เปลี่ยนเป็นบัตรวีซ่า Danskort ค่ะ ก็มีคนมาเขียนเนาะก็หลากหลายนะคะ เรามีบัตรวีซ่ามาสเตอร์การ์ดค่ะ ถ้าเป็นวีซ่ามาสเตอร์การ์ดป้าโมนาก็วีซ่ามาสเตอร์การ์ดนะคะ เพียงแค่เป็นบัตร เดบิต ทั้งสองใบ เดี๋ยวจะทำ credit card เพิ่มค่ะ เนาะ SAS Mastercard ค่ะ รวมประกันเดินทางด้วย คนนี้เขาจะมี SAS Mastercard ปีละ 400 กว่าโครนอ๋อ ปีละ 400 กว่าโครนของ SAS Mastercard จ่ายปีละ 400 กว่าโครน มีแต้มสะสมในการจ่ายผ่านบัตรค่ะ นี่คือประทับ เพราะเคยโดนแฮกบัตรอ๋อโอเค ถ้าสมัครผ่านแบงก์ธนาคารได้รับเงินเดือนก็ได้รายละเอียดผ่านรายละเอียดอ่าน ส่วนมากก็จะแนะนำให้อ่านในแอปของแต่ละธนาคารนะคะ มันไม่เหมือนกันเนาะแต่ถ้ากดเงินปลายทาง อันนี้ถ้ากรณีเกิดกดเงินสดปลายทาง ก็เห็นพูดในแนวทางเดียวกันคือเสียนะคะ คือเสียค่ากดเงินสด แต่ถ้าว่า credit card นี่ก็อ่านจนจบแล้ว เดี๋ยวนะ คนนี้ล่าสุดนะคะ คนที่เขียนล่าสุด น่าจะกดช่องบัตรผิดตอนเลือกบัตรก่อนจ่ายค่ะ มันจะมี credit card แล้วก็ debit card สองอย่างนะคะ credit card แล้วก็ debit card นะคะ ไม่ใช่ค่ะ เรามีแต่ debit card ค่ะ บางทีเขาแค่รับ credit card เครดิตกับเดบิตนะคะ ก็ต้องไปศึกษาสองตัวนี้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ระหว่างเครดิตกับเดบิต แต่เดบิตของป้าโมนา ป้าโมนาจะใช้ในประเทศเดนมาร์ก แต่ถ้าว่าเป็นเครดิต เครดิต ป้าโมนาจะสามารถซื้อของต่างประเทศได้หมดนะคะ เนาะก็ตามนั้นนะคะ ก็ไปศึกษาดูในธนาคารของตัวเองที่ตัวเองมีนะคะ แต่ส่วนมากยังไงมันก็มีเสียค่าบริการอยู่แล้วเนาะเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาคุยเรื่องบัตรเครดิตและบัตรเดบิต หรือว่าการกดเงินต่างประเทศ เราอยู่ในประเทศเดนมาร์กเราไปกดเมืองไทยเราเสียอยู่แล้วนะคะ เสียค่ากดต่างประเทศนะคะ เสียอยู่แล้วเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้คนไทยในต่างแดนป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กจ้า บ๊ายบาย